เรียกว่าส่งเสียงเรียกชื่อเพื่อนแบบดีอกดีใจเป็นการใหญ่เลยนะครับสำหรับเตยหัตถยาบำรุงสุข ซึ่งขณะที่เจ้าตัวกำลังเวทเทรนนิ่งทำร่างกายเพื่อเตรียมตัวไปแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง VNL 2023 อยู่ ก็มีเพื่อนรักจากสโมสรโตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี่ลีกประเทศญี่ปุ่น ซึ่งทั้งสองสาวมาเที่ยวประเทศไทย แล้วก็พุ่งมาหาเพื่อนรักอย่างเตยหัตถยาบำรุงสุข งานนี้ถึงกับโผกอดด้วยความรักความคิดถึงนะครับ แอดมินก็มีโมเมนต์นี้มาฝากทุกคนกัน เตยหัตถยาและผองเพื่อนโตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี่ไปรับชมกัน อย่างไรก็ตามนะครับ เตยหัตถยาบำรุงสุขก็ต่อสัญญากับโตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี่อีกปีหนึ่งเล่นลีกญี่ปุ่นทีมนี้ทีมเดิม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เจ้าตัวทั้งลีก แล้วก็ในนามของทีมชาติด้วยนะครับ เป็นข่าวสั้นๆนะ แต่ว่าเป็นข่าวสั้นๆที่แบบทำให้เรายิ้มได้ โอเคนะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า